ปลานิลไซโบ คัน GW นะครับโอ้โห action สุดยอดเลย ปลานิลนี่แบบว่าที่บ่อนี่แรงดึงดีมาก นะครับ คันนี่โค้งเป็นสระอาเลย โอ้ยังไม่เห็นหัวไม่รู้ปลานิลหรือเปล่า เอาเรื่องนี่ปลานิลโลกว่าเนี่ยเป็นโลเนี่ยโอ้ปลานิล ตอนที่กระชากนี่กลัวสายแม่งขาดชิบหาย โอ้โห นะครับ แม่งดึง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  โอ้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 แม่งเดี๋ยวขอดึงหน่อย ถ้าไม่ไหวจริงต้องปล่อย safe นะกลัวสายขาด ดึงกระชากค่อนข้างแรงเลย แต่คันตัวนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่แข็งมากนะ ช่วงที่ปลามันกระชากเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะ มันช่วยได้เยอะนะครับ เสียวขาดเหมือนกันนะ เดี๋ยวขออัดก่อนครับ อุ้ยดูดิปลานิลไซโบนะ โอจิซัง ดีอยู่นะ action แข็งมาก ก่อนหน้านี้ผมใช้อีกตัวหนึ่งข้อม่วงถ้าเป็นข้อม่วงนี่ขาดแล้วนะตัวนี้กินลึกพอสมควร นะ กินลึกมาก โอเคขอปลดตะขอก่อนครับ ตัวเบลเลอร์เลยนะครับอ่ะเก็บเข้ากระชังไป อุ๊บ ได้แล้ว3ตัวตอนนี้ เดี๋ยวค่อยมาคัดอีกทีนึงว่าจะเอาตัวไหนกลับนะครับ คัน GW นี่ หนักหน่อยแต่ work อยู่นะ อัดปลาตัวใหญ่ๆ action มันช่วยได้เยอะเลยนะ ไม่งั้นถ้าแข็งมากมันสายมันขาดนะครับเนี่ยครับมา มี บัลลังก์ไว้นั่งก็ค่อยชั่วนะช่วยได้เยอะนะ มีร่มนะ ให้กันแดดนะครับจริงๆวันนี้อัดได้หลายตัวแล้วนะ ประมาณ 5-6 ตัวแล้วนะครับแต่ว่าพอดีปล่อยไป อย่างปลาตะเพียนเนี่ย ต้องปล่อยนะไม่งั้นมันจะตาย นะครับสงสารมันไม่ใช่เลยหรอก นะ ก็ วันนี้ตกเป็นแบบ ไม้ตายนะ หรือหน้าดินนั่นแหละนะ ปลาเข้าดีนะครับเป็นบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จะดูเป็นค่อนข้างธรรมชาตินิดนึงนะที่นี่เขาก็จะเลี้ยงซื้อปลามาปล่อยบ้างแล้วก็เลี้ยงธรรมชาติบ้างนะ ตามขอบตามอะไรก็มีผักบุ้งนะมันปลามันอยู่แล้วมันค่อนข้างจะเป็นบ่อแบบธรรมชาติสูงกว่านะ ถึงแม้จะเป็นบ่อตกปลาก็จริงเลี้ยงแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยดีนะผมว่านะปลามันโตแล้วมันก็แข็งแรงดีนะครับ แต่ถ้าไปตกเป็นแบบพวกบ่อเหมาอย่างเงี้ยนะโอ้แม่งลงแล้วแม่งแบบว่าเขาเรียกว่านะ มันไม่ค่อยสู้นะผมว่าพอมันกินเบ็ดปั๊บมัน ลอยตัวเลยนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันโดนบ่อยแล้วก็ได้นะแต่มันไม่เหมือนกับพวกปลาบ่อแบบเนี้ยนะ ธรรมชาตินะเป็นบ่อตกปลานั่นแหละแต่ว่าเขาเลี้ยงไว้หนาแน่นนะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเวลาปลามันกินแล้วโอ้มันสู้เบ็ด ดีเหมือนกันนะ โอเคครับ ใช้ก็เป็นเหยื่อสูตรสำเร็จทั่วไปนี่แหละนะ มีขายตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะเราก็เลือกที่มันเป็นกลิ่นคล้ายๆกับพวกหัวอาหารสักนิดนึงนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลา ใช้งานปั๊บบ่อเขาเลี้ยงแบบเหมือนกับเลี้ยงหัวอาหารอย่างเงี้ยนะมันก็จะชินกลิ่นพวกนี้นะมันก็ง่ายเวลาตกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่แดดตอนนี้โอ้โหโคตรร้อนเลยดีถ้ามีร่มถ้าไม่มีร่มนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับนะ ได้ไป3ตัวแล้วนะ จริงๆได้มากกว่านี้แต่ปล่อยไปบ้างบางตัวนะปล่อยไปประมาณ 3-4 ตัวนะครับเลือกเฉพาะตัวไซส์แบบสวยๆนะ ทุ่นก็ ตั้งผิดตั้งถูกนะมือใหม่นะครับนะ มือใหม่ บ่อมันแบบมันลึกไม่เสมอกันนะผมว่านะ บางช่วงแบบขยับนิดเดียวมันก็ลึกบางช่วงขยับไปหน่อยมันก็ตื้นอะไรอย่างเงี้ยนะ อีกแล้วครับ ตัวนี้ไม่ค่อยโอ้หลุดแล้ว โอ้เสียดายมาก <coughs> โอ้เสียดายมากเมื่อกี้หลุดนะ ดึงแล้วมันหลุดนะสงสัยเกี่ยวไม่เต็มปากนะครับนะ เหยื่อก็ ขยับเหยื่ออีกนิดนึงนะ จากอันแรกหมดไปแล้วอันนี้จะออกเหม็นๆกลิ่นคล้ายๆกับอะไร กลิ่นคล้ายๆกับไอ้นี่เว้ย พวกลายแดงอะไรพวกนี้นะไม่รู้ work หรือเปล่าตอนเช้าใช้อันเนี้ยมันไม่เข้าเลยนะ ทีนี้มันเหลือเสียดายถ้าจะทิ้งนะครับนะ แล้วครับโอ้โหเปลี่ยนเหยื่อปุ๊บเข้าเลย ไหน คันนี่โค้งเป็นสระอาเอาหลุดอีกแล้ว โอ้ เกิดอะไรขึ้น หลุดอีกแล้วโอ้เสียดายโอ้สุดยอดเลย หลุดไป2นะครับ สุดท้ายก็ได้มาจนได้วู้ไซส์แม่งใหญ่มากดูดิ เบลเลอร์เลย ตัวแม่งเบลเลอร์เลยนะ ไม่ธรรมดาอ่ะเดี๋ยวปลดเบ็ดก่อนครับ อันนี้เกี่ยวล่างด้วย เกี่ยวล่างนะไม่ฟาวใช่ไหม ตัวนี้แผลมันจะเยอะนะ ดูจากหัวโหนกมันดิ เห็นไหม สงสัยมัน การขนส่งนะ ผมไม่เอาหรอกเพราะว่า ตัวหนึ่งมันก็โลหนึ่งแล้วนะเอากลับแค่2 โลก็พอละนะที่เหลือก็ปล่อยให้มันอยู่ในนี้ต่อไปนะครับ นะตกเอาแบบเกมกีฬาสนุกสนุกนะครับ น่าจะเอากลับสัก3หลุดไป2ได้เมื่อกี้ ได้มาอีก1โอเคลุยต่อครับปลาเล็กๆน้อยๆนี่ขึ้นแถวๆบริเวณทุ่นเต็มไปหมดเลยนะ ปลามันค่อนข้างเยอะนะที่เนี้ยนะครับ ทุ่นอยู่นี่ ยังไม่มีอาการนะ นี่แหละแล้วแสงดูดิมันสะท้อนมองยากมากนะ พยายามจ้องทุ่นอยู่นะโอ้แม่งมองยากจริงๆนะครับนะ จ้องจนปวดตาบางจังหวะมันก็ไม่ชัวร์นะเพราะเราเห็นไม่ชัดว่าแสงมันสะท้อนนะกับคืนน้ำขึ้นมาเห็นไหม โอ้มันก็เลยอย่างว่าเลยครับนะบางจังหวะมันกินแล้วแต่เราก็มองตาสายตานะอยู่ที่สายตาเลย บางทีมันดึงลงไปแล้วเราก็มองไม่ชัดนะจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วปลามันอยู่ในบ่อหนาแน่นนี่มันก็ดีเหมือนกันเนาะ บ่อตกปลานี่มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่ายังไงก็ได้อัดนะปลานะครับนะ สำหรับคนที่แบบ อยากจะมาทดสอบคันอะไรเงี้ยนะมันตกแบบ สู้กับปลาอะไรอย่างเงี้ยมาบ่อตกปลา ยังไงก็ไม่แห้วนะแต่ถ้าไปหมายธรรมชาตินี่ไว้สำหรับแบบสายชิลนะผมว่า ไปจอดชิลจอดพักผ่อนไปนอนริมอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปแบบ ชิลๆได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าอยากจะมาแบบได้ตัวอะไรเงี้ยผมว่าบ่อตกปลายังไงนี่แม่งชัวร์นะ ต้องได้นะ เพราะถ้าไม่ได้มันก็ไม่มีใครมาเนาะ ดีนะว่าเป็นหน้าแบบฤดูหนาวนะ ถ้าเป็นฤดูร้อนนี่สงสัยผมต้องคงต้องแบบพักตกปลาไปเลยนะ เพราะดูแล้วอากาศขนาดหน้าหนาวเนี่ยแดดแรงๆนี่ก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะ โอ้เมื่อกี้ปลาตอดละ วัดไม่ทันนะเสียดายมากแล้วครับ นินไซโบหลุดอีกไหมเนี่ย โอ้ เอาอีกแล้วครับ คันนี้โค้งเป็นสระอาเลย ดูที่ปลาอะไร นินชัว แม่งสู้หนักถ้าเป็นสวายนี่งานเข้าเลยนะนี่ แต่นี่มันตื้อๆว่ะ ตื้อๆแม่งดึงเอา นินชัว ยังไม่เห็นหัว โอ้มันสู้หนักเลยอย่างนั้นเนี่ย ต้องปล่อย safe ไหมเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยเดี๋ยวขออัดปลาก่อน โอ้หลุดอีกแล้วครับผม มันหลุดตอนไหนรู้ป่ะ มาหลุดตอนกำลังจะเข้าสวิงแม่งกระชากสะบัดปึ๊ดหลุดอีกแล้วโอ้แต่ไม่เป็นไรถือว่าได้อัดนะ เป็นปลาทับทิมนะเมื่อกี้นะตัวมันออกสีแดงๆนะครับโอ้โหแม่งสู้ดียิ่งหมาย นะครับอ่ะวันนี้ถือว่าได้สู้เยอะพอสมควร หลุดไป3แล้วนะ หลุดไป3ได้มา 3-4 ตัวนะปล่อยไปบ้างนะครับโอเควันนี้ปิดจ็อบครับผมได้ปลานิลมา3ทั้งหมด3ตัวนะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าหน้าตาเป็นไง3ตัวก็ประมาณ4โลนะ4โล แต่บ่อนี้แม่งเจ้าของไม่หักน้ำหนักกระชังให้เลยนะกระชังก็หนักกิโลหนึ่งมันก็คิดผมเลย นะครับปลาที่ไปตกมาได้ตัวใหญ่มากนะ ตัวหนึ่งก็ ประมาณสักโลหนึ่งได้มั้งนี่ เดี๋ยว ดูดิ เป็นไง ไซโบมากไปลงไปอยู่ในนู้น1ตัว นะ ตัวละโลกว่า นะอึ๊บ เนี่ยดูดิ ตัวนี้ยิ่งใหญ่เลย โอ้ เบลเลอร์เลย ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แข็งแรงดีมาก ดูดิ บาสเบลเลอร์เลยไป